การแข่งขันครั้งที่สองเป็นการเลือกของถังโยโย่
ข้าเลือกเจ้า มาตัดสินการแข่งด้วยการโจมตีเดียวกันเถอะ ว่าไง การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับข้ามากนัก จะแพ้หรือชนะข้าก็ยังคงมีคุณสมบัติในการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ ไม่จำเป็นต้องทุ่มสุดตัว ตกลง ระวัง พันเงา ศูนย์สมบูรณ์ ผนึก
ช่างเป็นความเยือกเย็นที่รุนแรง ร่างจริงของถังโยโย่และร่างคนทั้งหมดของนางถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ หือ มันกำลังแตก
นั่นคือร่างจริงของนาง ทำลาย ทำลาย ผนึกน้ำแข็ง
ร่างจริงของถังโยโย่ถูกแช่แข็งอีกครั้ง นี่คือจุดจบของนางแล้วหรอ
เข้าใจแล้ว ความแข็งแกร่งของถังโยโย่ทำให้นางสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้ไม่ผ่านการแช่แข็ง นั่นคือสิ่งที่ทำให้ฝ่ามือของนางเป็นเอกลักษณ์
เจ้าชนะแล้ว ชัยชนะครั้งนี้ไม่ง่ายเลย คู่ต่อสู้ของข้าค่อนข้างแข็งแกร่ง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ